สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรชยา แสงจันทร์ศิริ ชั้น ม หกทับเก้า เลขที่ ยี่สิบสาม เลขประจำตัว สามสองหนึ่งแปดสี่ รายวิชา ว สามสามหนึ่งแปดสอง วิทยาการคำนวณ สี่ ภาคเรียนที่ สอง ทับสองห้าหกสาม เรื่อง การนำเสนอและแบ่งปันข้อมูล